ทุกคน หากับบ่เห็นทุกคน โอ้ ทุกคน ลั่นอีกแล้วทุกคน ทุกคน หลังที่สองก็ถืกแล้วทุกคน ทุกคน หลังที่สองครับ เห็นบ่ทุกคน จ้า ตา เดี๋ยวทุกคน อยู่นี่หลังหนึ่งทุกคน ทุกคน ถืกแล้วทุกคน หลังนี้เน่าแล้วก็บ่จักทุกคนนะ จักหนูไปแล้วมัน กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะจะพาทุกคนมายามกับนะทุกคน ที่เฮาใส่ไว้มื้อวานนี่แหละ ที่ว่ากันว่าใส่แข่งกันนะ ว่าไผละได้หลายนะ เพิ่นละถืกหลายกว่า ก็คือกับปันเดียวผู้ละ 10 หลังนี่ เฮาไปเบิ่งนะทุกคน เฮาก็มาฮอดแล้ว มาฮอดป่าละ เดี๋ยวไปยามนำเดียว เดี๋ยวทุกคน เฮาก็มาเบิ่งนำเดียวเลยว่ากับเฮาก็อยู่คือๆ นี่แหละ ว่ามันละเป็นแนวเลอนะ ว่ามันละถืกบ่ เฮามาลุ้นนำเดียวทุกคน ก็คือเฮาเสื้อไว้อยู่หอนไม้นั่นแหละ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาลุ้นนำเดียว ว่ามันละถืกบ่ เป็นตาอยู่บ่ทุกคนเนาะ ทุกคน มีถืกซ้ำทุกคน เนี่ยกับทุกคน ใส่ เพราะว่ามันบ่มีหนูบ่ทุกคน เดี๋ยวเฮากู้เอาก่อน นี่ทุกคน เสื้อมันเฮทุกคน มีถืกซ้ำทุกคนนะ เสื้ออยู่แคมไฮ่ทุกคน ไฮ่มันต้น นี่ให้ลัน คนเบิ่งคล้ายคือมีกระแตเริ่มมากัดไม้นี่แหละ มันจะถ่ายมา แต่ว่ามันมีถืกกับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปนะ
เสื้อกับจะเห็นเสื้อขึ้นทั้งเทิงนะ เฮาก็เสื้อขึ้นทั้งลุ่ม จะเพื่อเราได้จักโตมันจะไปเสื้อแข้งเดียวนะ
ก็คือกับก็เริ่มลงๆ เริ่มๆ แล้วทุกคน จักพระเจ้าเสื้อดอนเลยนะทุกคน คือประเด็นของเฮาต้องได้เซาะกับก่อนนะทุกคน กับเฮาเสื้อแถวนี้แล้วก็เมื่อวาน แต่ว่าเฮามีจื่อบ่อนนะทุกคน เฮามีจื่อบ่อนเสื้อนะ เดี๋ยวทุกคน อยู่นี่หลังหนึ่งทุกคน ทุกคน คืออะไรทุกคน หลังนี้เน่าแล้วก็บ่จักทุกคนนะ จักหนูไปแล้ว มันคล้ายคือมันจะเน่านี่แหละทุกคน ทุกคน คือเฮามายามเช้า มายามบ่ได้มาแต่เช้านะทุกคน เฮามาสายแล้วนะ เบิ่งนะทุกคน หนูไปแล้วนี่ หนูหวายทุกคน หนูหวายน้อยทุกคน แต่ว่ามันทันได้ใหญ่นะ คือตัวแรกของเฮานะทุกคน ก็คือมันเป็นประเด็นนะทุกคน มันกับเฮาเฮหลังนึงนะ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งหลังต่อไปนะทุกคน ว่ามันละอยู่สิเลยนะ โอ้ ทุกคนเอ้ย บนดงบนป่า ก็คือกับเฮานี่กะ เฮาก็ยังมีจื่อนะทุกคนว่าเฮาเสื้อคาเลอคาเลอไป นี่ทุกคน เบิ่งนำเดียวนะทุกคนเด้อ เป็นหนองน้ำทุกคน น่าจะมีปลาอยู่แล้ว แต่ว่ากับ ทุกคน หลังนี้ก็ถืกแล้วทุกคน หนูน่าจะเป็นหนูแดงน้อยนะทุกคน นี่เห็นบ่ทุกคน นี่เห็นบ่ หนูมันก็พอมีอยู่ทุกคน แต่บ่ได้เชื่อมัน นี่เป็นตัวที่สองของเฮานะทุกคน มันกับเฮาเฮหลังนึงนะ เฮาน่าจะได้กลับคืนมาหาทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปนะทุกคน โอ้ ยังมีจื่อต้นตัวเองซื่อ จักสิเลยทุกคน ดอนผู้เจ้าเสื้อกะยังมีเห็นนะทุกคน คือกับเฮาเฮอีหลีนะทุกคน โอ้ จักเฮาเสื้อสิเลยนะทุกคน มันกับเฮาเฮนะทุกคน เป็นโทษเป็นเออเป็นแหงเว้า ถ้ากับเฮแล้วเฮาใส่เฮาเป็นเลยอยู่ทำทางมากันทุกคนเลย เดี๋ยวมาลุ้นนำเดียวเนาะ ขับมากัน ทุกคน หลังที่สองก็ถึกแล้วทุกคน ทุกคน หลังที่สองครับ เห็นบ่ทุกคน จ้าตา คือมันก็มีหนูอยู่ทุกคน หลังนี้หลังที่สอง หลังที่สี่ทุกคน เออ ว่าผิด ขอโทษขออภัย เดี๋ยวเฮาหากับก่อนทุกคน จักหน่อย มันมีอยู่กับมันตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลังที่กันเลยทุกคน หลังที่ห้าบ่วะ อันนี้ที่สี่เลย เฮาไปเบิ่งหลังที่ 5 กันทุกคน หลังที่ 5 เฮาเซออยู่นี่นะทุกคน อยู่เนินนี่แหละ เฮาจะวนเข้าไปนะ หลังที่ 5 บ่ถืกซ้ำทุกคน เห็นบ่ทุกคน บ่ถืกซ้ำ ปึ๊บ ได้กับของเฮากะ หลังที่ 5 บ่มิดซอยมอยนะทุกคนนะ โอ้ ทุกคน พิลึกละบนป่านี่ ฮึบ แล้วทุกคน หลังที่ 6 เฮาเซอคือเดียวนี่ทุกคน ถืกแล้วทุกคน แต่เป็นหนูน้อยทุกคน น้อยๆ เลยแหละ โคตรพ่อโคตรแม่น้อยทุกคน ตัวนี้นะ น่าจะเป็นลูกมันเลยทุกคน แม่มัน มันกินมากินเป็นต้นเป็นเม็ด ทุกคน ลูกมันมาถืกก่อนทุกคน มันแม่นแม่มันมาถืก แต่ลูกมัน เอ็ดอันนั้นใส่ทุกคนนะ เอ็ดอันนั้นมันนะ คืออะไรวะ เอ็ดบีดเอ็ดไปเลยนะ กลับมานับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทุกคน น่าจะครบอยู่แล้วทุกคน อึ๊บ ก็คือกล้องก็สั่นๆ นะทุกคน มันขึ้นเคอลงเคอก็ว่าคน อึ๊บ เฮาก็นำมาเซอแถวป่าพี้เลยทุกคน หนูเขาก็มีตัวเยอะทุกคน เพราะว่าเซอแถวแคมไฮ่นี่นะ มันบ่ได้ไปเซอไกลนะทุกคน นี่ทุกคน เฮาจะไต่ฮอนนี่ไป คือกับเฮาก็จะอยู่ดอนนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวอยู่ดอนนั้นแหละ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เดี๋ยวเฮา ก่อนอื่นเฮาข้ามน้ำนี่ก็ไปก่อน คือว่าสิถ่ายตอนใส่ให้เบิ่งนะทุกคน แต่ว่ามันถ่ายยาก ถ่ายค่อนข้างยาก เฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย หลังนี้บ่ถืก บ่ถืกซ้ำทุกคนนะ นี่ บ่ถืกซ้ำทุกคน เห็นบ่ทุกคน คือ <laughs> คู่แข่งเฮาจักเพิ่นได้จักโตบุ เว้ากันกับเพิ่นว่าใส่แข่งกันนะ ว่าเพิ่นละถืกหลายสินะ เว้าแข่งเว้าหยอกกันเล่นๆ ซื่อดอก แต่ก่อนอื่นเฮาออกจากนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังที่สองนะทุกคน แม่นหลังที่สอง จักหลังที่เท่าไหร่บุ <laughs> มักหลงทุกคน หลง มักว่าหลงหลังที่สอง เดี๋ยวทุกคน เฮามาหาเสื้ออยู่นำป่า คือกับเฮาก็อยู่เทิงนี่นะ แต่เฮาจะขึ้นนี้ คือเฮาพลาดไปแล้วสามหลังเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าหลังที่สี่มันละได้อีกบ่ ทุกคน หลังที่สี่เฮาลั่นทุกคน เบิ่งดู รอมันทับอีกอยู่ว่ะทุกคน เบิ่งดู มันคือลั่นวะ ตายแล้วทุกคน พลาดทุกคน ลั่นอยู่แต่บ่ได้หนูนะตัวนี้นะ โอ้ย พลาด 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 เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสองสามหลังอยู่ตัวเนินอยู่นั่น อยู่ในไฮ่ เฮาเข้าไปใส่อยู่ในบัดนี้ คือสองหลังนี้บ่ถืกก็คือเฮาได้แค่สี่ตัวเท่านั้นนะ คู่แข่งเฮาก็จักได้จักโต <laughs> บ่าวตอง มื้อนี้เฮาก็มากับบ่าวตองสองคน เดี๋ยวเฮาขอตัวห้ามไฮ่นี่ก่อนทุกคน คือทุกคน เฮาก็ห้ามเข้ามาในไฮ่ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นทุกคนเลย ถ้าว่าสองหลังนี้บ่ถืกก็คือมิดจ้อย เฮากลายเป็นผู้แพ้โดยทันทีเนาะ บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นละได้จักโต ถ้าเพิ่นได้สามก็เฮาอาจจะเป็นคนชนะก็มีทุกคนนะ เพราะว่าเฮาได้สี่แล้วเด้ เดี๋ยวทุกคน เฮาจะ โอ้ ทุกคน หากับบ่เห็นทุกคน โอ้ ทุกคน ลั่นอีกแล้วทุกคน ลั่นแต่บ่ถืกนี่นะ ก็หรือว่ามันหลุดวะทุกคน โอ้ เนาะ เนาะ ตายแล้ว คือลั่นไปสองหลังนะทุกคน มันลั่นแล้วมันบ่ได้หนูนะ แต่ว่าเหยื่อเฮาก็เบิดไปหลายเติบนะ คือหลังสุดท้ายแล้วทุกคน <laughs> อาจจะยอมแพ้เขาบ่วะ อย่าเพิ่งตัดสิน เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันว่าหลังนี้มันละเป็นแนวเลอนะ คือสองหลังมันคือลั่นวะ ลั่นแล้วมันยังบ่ได้หนูอีก เป็นนำเฮาเองนี่แหละทุกคน กลางมิ่นหลาย เดี๋ยวทุกคนเบิ่งมันกินมัน เบิ่งมันกินมันต้นนะ เนี่ย นี่เขาใส่อยู่นี่นะทุกคน หลังสุดท้ายเฮา ถ้าบ่ได้หลังนี้ก็คือจบนะ หลังนี้ก็บ่ถืกนะทุกคน เด้ กับมันเห็นบ่ โอ้ ทุกคนเด้ สามโต สี่โต หลังที่มันจะบ่ลั่นนะ เบิ่งดูทุกคน หนูจะกินมันต้นเมิดนี่ เบิ่งดูทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่ง ตายแล้ว เป็นแนวนี้เพิ่น หนูจะกินมันเบิดนั่น แต่ว่ามันก็ยังบ่ลั่นนะทุกคน เบิ่งพุ้นน่ะ มันแฮนกินเอาจนเบิดเลย พอใส่บักใหญ่ๆ นะเมื่อวาน โอ้ย ทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเฮานับเบิ่งกับมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ครบทุกคน เดี๋ยวเฮาออกไปนอก เดี๋ยวไปพบเดี๋ยวอยู่นอกบัดนี้นะทุกคน เฮาก็ออกมาฮอดนอกแล้วนะทุกคนนี่ คือหนูกับนั้นเฮาก็คือบ่าวต้องเพิ่นก็ได้สองโตนะทุกคน เฮาแสดงว่ามื้อนี้เฮาเป็นผู้ชนะเพิ่นเนาะทุกคน เฮากะจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน คือว่าเซออยู่แคมสวนมันต้นทุกคน มันบ่ถืกปานใด มันหนูมันก็บ่ปานใด มันบ่มีนะ ก็คือคลิปหนูเฮาก็ส่ำนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบพอส่ำนี้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ เป็นกำลังใจนะ